สวัสดีครับพบกับ OKD Network อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวนะครับตัวอุปกรณ์ Wireless Router นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็น Tenda นะครับในโมเดล AC23 นะครับ AC23 มีดียังไงนะครับ อย่างที่เราเห็นเลยณตอนนี้ก็คือเสาอากาศที่มาพร้อมกันนะครับถึง 7 ต้นนะครับ ขนาด 6 dBi นะครับ ถือว่าเราได้เสาเยอะนะครับ เสาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น AC 2001 นะครับ เป็นมาตรฐาน AC นะครับ ก็ตัวนี้เป็นพอร์ต LAN Gigabit ด้วยนะครับ อันนี้คือแพ็กเกจของเขานะครับ กล่องค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ เนื่องจากเสาอากาศมีความยาวนะครับ แล้วก็มีมากถึง 7 ต้นนะครับ AC 2001 นะครับ ก็รองรับเป็นมาตรฐาน Web 2 ด้วยนะครับ เป็น Dual Band นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่โดนออกมานะครับ ก็คือเป็นรองรับ Multi MIMO ที่เป็นแบบ 4x4 นะครับ เป็นแบบ 4x4 ก็เอาเป็นว่าง่ายๆเลย speed ตัวเนี้ย ถ้าอุปกรณ์มือถือณปัจจุบันถ้ามาเชื่อมต่อเนี่ย รองรับ speed ที่วิ่งได้แน่นอนแล้วนะครับ ผ่านการ test มาเรียบร้อยก็คือประมาณสัก 500 550 เมกไม่เกิน 600 เมกะบิตวิ่งได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเอิญคุณไปเจอมือถือที่รุ่นใหม่ๆหน่อย ที่มารองรับไอ้เทคโนโลยีตรงเนี้ยที่เป็น Multi MIMO นะครับ อาจจะ 3x3 หรือเป็น 4x4 เนี่ย speed ผมก็จะยิ่ง up มากขึ้นไปนะครับเผลอๆได้ถึง 800 900 เมกนะครับ ไม่เสียเวลาครับ ผมแกะให้ดูเลยนะครับ กล่องตัวค่อนข้างเนี่ยดูเทียบกับมือผมนะครับ ใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ดูอลังการมากอันนี้แกะกันเลยตัวของ Tenda AC23 เนี่ย chipset ของเขานะครับ ก็คือจะเป็น Dual Core นะครับ1 GHz นะครับ แล้วก็พ่วงด้วย Co-processor นะครับ ที่ทำงานร่วมกันอยู่อีก 500 MHz นะครับ processor หลักก็คือจะวิ่งที่1 GHz นะครับ1 GHz กับ processor ที่เป็น Co ก็จะวิ่งอยู่ที่ 500 MHz นะครับ ก็ถือว่าแรงมากนะครับ ในแพ็กเกจนะครับ ก็จะมีอย่างนี้ ผมวางแนวขวางอย่างนี้แล้วกันครับ กล่องมันยาวมาก คู่มือนะครับ Quick Installation Guide นะครับ Power Adapter นะครับ เป็นขาแบนนะครับ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ เป็นขาแบนดีมากๆเลยนะครับ มันเสียบแล้วมันค่อนข้างแน่นนะครับสายแลน1เส้นนะครับ ความยาวประมาณสัก 80 เซนไม่เกินนี้นะครับ ทีนี้มาที่ตัวเราเตอร์นะครับ ดูครับ อลังการมาก ไอตอนออกมาไม่เท่าไหร่ครับ ดูกล่องนะครับ ตอนออกมาไม่เท่าไหร่ไม่ยาก แต่ตอนเก็บเนี่ย หลายคนจะเจอปัญหานะครับ มันเก็บกลับไม่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราเตอร์นะครับ7 เสา ก็จับเสามันเอียงขึ้นมานะครับ รูปลักษณ์ของเราเตอร์นะครับนี่มันใหญ่มากนะครับเกือบไม่หมดนะครับเกือบไม่หมดเฟรมตัวกล้อง นะครับ ช่องแลนนะครับด้านหลัง interface ด้านหลังก็จะมีช่องตัว WAN นะครับหรือว่าช่องอินเทอร์เน็ตเนี่ย1ช่องนะครับช่องขวามือสีฟ้านะครับแล้วก็อีก3ช่องเป็นแลนนะครับใช้งานได้ทั้งหมดพร้อมๆกัน ช่อง power socket นะครับแล้วก็ปุ่ม WPS ปุ่ม reset factory default นะครับ ด้านหลัง นี่ครับมี ช่องระบายอากาศ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะครับ อีกทีนะครับ chipset ตัวนี้เป็นของ Realtek นะครับ ผมไม่ได้แจ้งไว้ อันนี้ถอดออกเลยกันนะครับดูเกะกะมาก ก็ Tenda AC23 นะครับของจาก OKD เนี่ยก็จะเป็นผมย้ำนะครับก็เป็นของประกันศูนย์นะครับประกันศูนย์ Tenda Thailand นะครับ5 ปีไม่มีของหิ้วแบรนด์ขาดนะครับ ก็เป็นเมนู config ภาษาอังกฤษนะครับติดปัญหาอะไรก็สามารถที่จะสอบถามทางร้านเองนะครับหรือว่าทางศูนย์บริการของทาง Tenda Thailand เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ที่น่าลองมากๆนะครับย้ำอีกทีนะครับตัวนี้รองรับ Multi MIMO นะครับ 4x4 นะครับบน 5 GHz นะครับวิ่งได้แน่ๆนะครับที่ได้แน่นอน 100% คือ 550 เมกะบิต อินเทอร์เน็ตนะครับบนคลื่น 5 GHz เพราะนั้นใครที่มีเน็ตความเร็วสูงมาเนี่ย ก็เอาตัวนี้ไปลองเนี่ยเอาไปใช้งานเนี่ยก็คือ 550 คุณวิ่งได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าไปเจอมือถือที่รองรับเทคโนโลยีตัวเนี้ย ที่เป็น Multi MIMO ที่ อาจจะมากกว่า 2x2 นะครับ อาจจะมี 3x3 หรือ 4x4 เนี่ย speed มันก็ได้เยอะขึ้น นะครับมือถือทุกวันนี้มันจะส่วนมากแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 2x2 นะครับ ก็ โอเคครับก็ฝากไว้สั้นๆครับสำหรับตัว Tenda AC23 นะครับ AC2100 Dual Band Gigabit Wi-Fi Router นะครับ by OKD Network ครับ